I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ใจมาแล้วมอยเซ่ไกเซโดสนอยากชิงไบรตันมาลิเวอร์พูลมอยเซ่ไกเซโดนะครับกองกลางดาวรุ่งชาวเอกวาดอร์สนใจที่อยากย้ายจากไบรตันมาอยู่กับลิเวอร์พูลตามการรายงานจากปิสโอรุกนักข่าวของกิฟมีสปอร์ตลิเวอร์พูลตัวเป็นข่าวนะครับให้ความสนใจดาวเตะในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้มาตั้งแต่ปลายฤดูกาลก่อนแล้วแต่ตอนนั้นนะครับไบรตันไม่มีท่าทีว่าจะยอมขายอย่างไรก็ตามมอยเซ่ไกเซโดไปทำผลงานได้ดีในศึกฟุตบอลโลกดาวเตะรายนี้ก็ยิ่งได้รับความสนใจจากหลายทีมมากขึ้นไปอีกรอบนี้ดูเหมือนว่าไบรตันเองจะยอมใจอ่อนพิจารณาข้อเสนอแต่ข้อเสนอนั้นก็ต้องเป็นข้อเสนอที่เหมาะสมเท่านั้น ทั้งที่มีการเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเองก็ยังคงสนใจมอยเซ่ไกเซโดอยู่โดยเขานำถูกไปพิจารณาร่วมกับจูดเบลลิงแฮมเอนโซเฟอร์นันเดสและโซเฟียอัมราบักในขณะที่โอรุกเองก็เปิดเผยว่าทางมอยเซ่ไกเซโดเคยบอกกับเพื่อนสนิทของเขาว่าสนใจที่อยากย้ายมาเล่นกับทีมของเจอร์เก้นคล็อปหากมีข้อเสนอเข้ามาจริงๆโดยสำหรับมอยเซ่ไกเซโดมีสัญญาอยู่กับไบรตันจนถึงปี สองพันสิบห้า โดยก็ถูกประเมินค่าตัวไว้สูงถึง สามสิบแปด ล้านยูโรเลยทีเดียวนะครับโดยเว็บไซต์ Transfer Market ฮะ จริงหรือลือนักข่าวอ้าง เจ เค อยากได้เอลสมาร์ทลงทุนต่อสายตรง เจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ของลิเวอร์พูลครับลงทุนตัวหา เอลยิฟเอลมาร์ปีกตัวเก่งของนาโปลีเองเลยเพื่อบอกว่าอยากได้ตัวมาร่วมทีม ตามคำกล่าวอ้างของฮาเมสเออร์กาลัสนักข่าวชาวตุรกีลิเวอร์พูลกำลังต้องการนักเตะแนวรุกมาเสริมทัพและมีนักเตะภายในทีมหลายคนได้รับบาดเจ็บท่านี้ดาวเตะในวัย ยี่สิบสาม ปีชาวนอร์ทมาซิโดเนียที่เล่นอยู่กับนาโปลีรายนี้เป็นหนึ่งในนักเตะที่ทางเจอร์เก้นคล็อปอยากได้ตัวมาร่วมทัพด้วยตามคำกล่าวอ้างของเอลกาลัส โดยสำหรับเอลมาร์นะครับลงเล่นเป็นตัวหลังกับนาโปลีมาเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบนัดแล้วหลังย้ายมาจากเฟเนเบเช่ในตุรกีโดยเขามีสัญญาผูกมัดกับนาโปลีจนถึงปี สองพันสิบห้า ด้วยกันครับ ปีเตอร์เคาอีกรายเตรียมเผยชีวิตค้าแข้งในสารคดีปีเตอร์เคาอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษและลิเวอร์พูลเป็นนักเตะรายล่าสุดที่เตรียมเปิดเผยเรื่องราวในชีวิตการค้าแข้งของเขากับ Amazon Prime และมีการเซ็นสัญญากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อดีตสตาร์ดังในวัย สี่สิบเอ็ด ปีผ่านการค้าแข้งมาอย่างโชกโชนกับสโมสรในเกาะอังกฤษมากกว่า สิบ ทีมโดยเคยอยู่กับสโมสรพรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูล สเปอร์ แอสตันวิลล่า เซาท์แฮมป์ตัน และสโต๊กซิตี้แหล่งข่าวใกล้ชิดนะครับอ้างว่า ไอ ที วี เปิดเผยคราวซี่เป็นหนึ่งในฟุตบอลที่มีคาแรคเตอร์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดดังนั้นจึงมีเนื้อหามากมายที่จะเติมเต็มการผลิตที่ยาวนานได้โดยว่าเขาจะเป็นที่ประทับใจแฟนบอลมากมายดังนั้น Prime Video จึงหวังว่าจะมีแฟนบอลจำนวนมากให้ความสนใจ แต่นี่จะไม่ใช่สารคดีแบบเดิมเพราะเขาสิเป็นศูนย์กลางมันมีเรื่องราวตลกอยู่ในนั้นโดยสำหรับปีเตอร์เคานะครับเคยออกซีรีส์ทางทีวีมาแล้วโดยใช้ชื่อว่าปีเตอร์เคา Saves Our Beautiful Game เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด รวมถึงเคยออกหนังสือ How to Be an Ex-Football เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาอีกด้วยนะครับ ฟิล ทอมสันฟานไดยังเลือกลิเวอร์พูลเขาต้องคิดอะไรคือก้าวต่อไปที่ดีที่สุด ฟิล ทอมสันนะครับอดีตกองหลังระดับตำนานของลิเวอร์พูลออกมาแนะนำจูดเบลลิงแฮมดาวรุ่งวันเดอร์คิดของทีมชาติอังกฤษและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ควรย้ายมาร่วมทีมหงส์แดงเพื่อเดินตามรอยเวอร์กิล ฟานไดค์กองหลังชาวฮอลแลนด์เบอร์มิงแฮมสร้างชื่อตั้งแต่เล่นกับเบอร์มิงแฮมซิตี้หลังประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่โดยอายุเพียงแค่ สิบหก ปีจากนั้นก็ย้ายมาอยู่กับดอร์ทมุนด์และมีพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมจนเป็นกำลังหลักของที่นั่นแม้ว่าจะยังอายุน้อยอยู่แต่แถมเจ้าตัวก็ยังทำผลงานได้โดดเด่นกับทีมชาติอังกฤษในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง อีกด้วย เขาโดดเด่นมากผมคิดว่าเขาก้าวหน้าจนกลายเป็นมิดฟิลด์ที่ครบเครื่องรอบด้านผมคิดว่าเขาเป็นคนประเภทที่สามารถเห็นทีมที่เขาต้องการเล่นฟุตบอลในสโมสรที่เหมาะสมฟิลทอมสันกล่าวคุณลองดูตอนที่เราเซ็นสัญญากับเวอร์กิล ฟานไดค์น่าจะไปซิตี้เขาน่าจะไปอาร์เซนอลมากกว่าที่จะไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เขาเลือกลิเวอร์พูลเหนือพวกเขาเพราะเป็นสโมสรที่เหมาะสมกับเขาผมคิดว่าเอเย่นเข้ามามีส่วนร่วมและอยู่ที่ว่าใครคือผู้เสนอราคาสูงสุดและใครจะให้เงินมากที่สุดคุณก็คงคิดว่าเอเย่นกำลังมองหาพร้อมกับผู้เล่นและครอบครัวและคิดว่าอะไรคือก้าวต่อไปที่ดีที่สุดสำหรับอาชีพของเขา เพราะด้วยวัยของเขาเขามีเวลาอีกยาวนานในเกมการแข่งขันและเขาก็จะได้เงินมากมายไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตาม จูเลียน ลอเรนซ์นักข่าวชื่อดังได้ทำการเปิดเผยสาเหตุสำคัญที่ไมเคิล เอเวิร์ดและจูเลียน วอร์ดสองผู้อำนวยการกีฬาสโมสรลิเวอร์พูลนั่นตัดสินใจอำลาสโมสรลิเวอร์พูลไปลอเรนซ์เปิดเผยว่าเขาได้รับข้อมูลที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือว่าสโมสรลิเวอร์พูลไม่มีเงินมากพอที่จะใช้จ่ายในการซื้อผู้เล่นรายใหม่เข้ามาสู่ทีมในเดือนมกราคมนี้และความผิดพลาดในการที่พวกเขาไม่สามารถที่จะปล่อยผู้เล่นที่ไม่ได้ใช้งานและไม่ได้คุณภาพออกจากทีมได้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาการบริหารของเฟเวสปอร์ตกรุ๊ปตามนโยบายของพวกเขาก็คือต้องทำการขายผู้เล่นให้ได้ซะก่อนก่อนที่จะซื้อ หรือซื้อเข้ามาแล้วก็ต้องขายคนเก่าออกไปก่อนเพื่อหาเงินชดเชยในส่วนที่เอาไปซื้อผู้เล่นรายใหม่เข้ามาสู่ทีมเป็นแบบนี้เป็นมาตลอดเอ็ดเวิร์ดและวอร์ดมีความคิดเห็นตรงกันว่า เอฟ เอช จี ขาดความทะเยอทะยานอย่างมากและไม่ทำการสนับสนุนพวกเขามากพอหรือการสนับสนุนเจอร์เก้นคล็อปอย่างเต็มที่และนั่นทำให้ทีมประสบปัญหาในเรื่องการขาดแคลนผู้เล่นคุณภาพที่จะเข้ามาเสริมทีมและเป็นขุมกำลังให้แก่เจอร์เก้นคล็อปณเวลานี้เรามารอดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างที่เราเล่นเขียนเอาไว้ไหมนั่นก็จะเริ่มจับตาดูตลาดการซื้อขายตั้งแต่เดือนมกราคมนี้เลย แน่นอนว่าลิเวอร์พูลกำลังมองหาผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์รายใหม่ที่จะเข้ามาช่วยเสริมความแข็งแกร่งของพวกเขาในเวลานี้หลังจากที่ทีมของเจอร์เก้นคล็อปนั้นประสบปัญหาเรื่องการสร้างสรรค์เกมในตำแหน่งตรงกลางสนามจากที่ผ่านมา และผู้เล่นที่ไว้ใจได้ในตำแหน่งกองกลางก็มีเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางมากมายจากที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นจูดเบลลิงแฮมเอนโซเฟอร์นันเดสหรือโซฟิยันอัมราบักและรายอื่นๆอีกมากมายแต่มีอยู่หนึ่งคนที่น่าสนใจก็คือเจมส์แมดิสันจากเลสเตอร์ซิตี้แมดิสันเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกสารพัดประโยชน์ที่สามารถลงเล่นได้หลากหลายตำแหน่งและเชื่อว่าเขาจะเป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่เสนอทางแก้ไขปัญหามากมายให้กับทางเจอร์เก้นคล็อปได้เลยทีเดียวแม้ว่าเลสเตอร์ซิตี้จะประสบปัญหาฟอร์มการเล่นที่ไม่ดีในการออกสตาร์ทสำหรับฤดูกาลนี้แต่นักเตะในวัย หก ปีก็เป็นผู้เล่นที่โดดเด่นภายในทีมอย่างไม่ต้องสงสัยและผลงานอันน่าทึ่งของเขาที่ทำให้เขาได้รับการพูดถึงจากกูรูอย่างมากคือหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในเวลานี้อีกด้วยจากการลงเล่นในพรีเมียร์ลีก สิบสาม นัดในฤดูกาลนี้ยิงไปเจ็ดประตูแอสซิสต์สี่ครั้ง สร้างโอกาส สาม ครั้งยิงเข้ากรอบเฉลี่ย สาม ครั้ง จ่ายบอลจังหวะสำคัญ สองจุดสี่ ครั้งเข้าประทัด หนึ่งจุดเก้า ครั้งจ่ายบอลแม่นยำ สามสิบสามจุดหก ครั้งและชนะการดวล สี่จุดแปด ครั้งเหลือเชื่อว่าตัวของเขาน่าจะอยู่ที่ราวๆที่จะไม่น่าจะเกิน หกสิบ ล้านปอนด์แต่ถ้าคว้าตัวมาร่วมทีมได้ในเดือนมกราคมนี้แน่นอนว่าเขาเองก็น่าจะพร้อมที่จะย้ายออกจากทีมไปด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ